โอเค ลุงหวันที่นี่ลุงหวันจะทำอาหารเหรอ
ใช่แยกปลา
ฉันจะทำอาหารให้หนูเหรอ
ใช่
แล้วมันแล้ว นะครับตอนนั้นและ
ค่ะ
อันนี้ลุงหวันไปตักและลุงหวันทำไมทำไมลุงหวันก็ไม่
มาแยกปลา
อะไรนะ
แยกปลานี่ปลาทรายแดง ปลาทรายแดง
ไป
มามาแล้วก็ต้องคัดแยกลูกว่าเราได้ปลากี่ชนิด
นี่อันนี้ปลาหมึกนี่
อ่าปลาหมึกเน่าๆไม่เป็นเหยื่อ นี่ก็ปลาแดง ใช่ไหมใช่
ปลาหมึกเน่า
อันนี้ปลาหางเหลือง
อาหาร ปลาหางเรือมากินอะไรได้
เออนี่เห็นไหมหางมันสีเหลืองเหลือง นี่หางเหลือง
และและปลาและและปลาตัวนี้มันกินอะไรมันกินอะไรได้
อะไรนะครับ
ตัวเนี้ย
อือฮึไหน
ตัวเนี้ยมันกินอะไร
อันนี้ มันปลาเก๋า
ปลาเก๋ามันกินอะไรได้
มันกินทุกอย่างในทะเลกินลูกปลา
แล้วมันกินและกันแล้วมันและและปลาสีและปลาสีเหลืองมันกินอะไรได้
กินลูกกุ้ง ปลาเล็กๆก็กินลูกกุ้งกินลูกปลา
และตัวเนี้ยมันกินมันกินลูกปลาหมึกเหรอ
ใช่
มันกินปลาหมึกได้ไงอ่ะ
ก็ง่ายๆงับอย่างนี้เลย
แล้วมันกินปลาทำไมทำไมต้องกินลูกของมันด้วย
ก็ เพื่อน้องหิวปะล่ะ น้องหิวไหม
หิวมากเลย
หิวก็ต้องกินใช่เลย
ขนาดปลาปลายังหิว
ใช่
หิวอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
อันนี้ปลาเก๋าครับตัวนี้สวยๆเลย ได้ตรงนี้ทุกไซส์
อันนี้และและตัวอื่นล่ะ
ตัวอื่นก็ไม่ใช่ปลาเก๋า นี่ปลาเก๋าลายปลาเก๋าลายเยอะอยู่
และอันนี้และตัวเนี้ย
อันนี้ปลาเก๋าสลิดอะไรลายแพงนี่ปลาตัวนี้แพงมากเลย โลเป็นพัน ไหนบอกนะอันนี้ธรรมดา
และปลาหมึกนี่จะทิ้งมันนะ
ไม่ทิ้งหรอกไม่เก๋า
ทำไมอ่ะ เพราะแต่มันเป็นปลาหมึกเน่าไง
ใช่ก็ต้องทิ้ง
ก็ต้องทำไมไม่ทิ้งล่ะ
ทิ้ง
ก็ทิ้งแล้วทำไมก็ทิ้งทำไมไม่ทิ้งล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ทิ้ง
แล้วมันมีแต่ปลานี้ทุกส่วนเลยอ่ะ
เดี๋ยวปลากัดนั่นเอง เดี๋ยวก็แยกคัดไว้
เห็น
หายไปไหนแล้ว
ก็ให้ดู
ฮะ
ไหนไง
เห็นปะ
ไหนแล้วโถ
อืมเข้าหมดแล้ว
โอ้ มันมีหมดแล้ว
เห็นยัง
เออ
เห็นปลาไหม
เห็นปลาแซลมอนอยู่
อือหือ นี่เห็นไหม
หมดหรือยัง เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นหมดเลย
อืม
ในในกล้องภาพนี้มันเป็นกล้องที่อสูรยิงปืนมาเหรอ
บอกแล้วเห็นไหม
ไม่ขอโทษครับลุงหวาน
อืม
มัน
หายไปไหนละ
ไม่ก้ม